ครับ คราวนี้เรามาดูเนื้อหาข่าวตรงกิจกรรมนี้บ้างนะครับ ว่าจะเพิ่มอย่างไรนะครับ แล้วก็ไปที่ หลังเว็บเหมือนเดิมนะครับ
แอบลงไป แอบลงไป
เราก็ไปที่
แอบไหม
บทความแล้วก็จัดการบทความนะครับ แล้วไปที่สร้างใหม่ จากนั้นใส่ ชื่อเรื่องไป 002 ก็ได้ครับแบบนี้ครับ แล้วผมก็ไปที่ section เลือกเป็น new category ให้เลือกเป็น กิจกรรม แล้วก็ตรงหน้าแรกไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ แล้วก็ไป กรอบนี้มาใส่ก็ได้ครับ ตรงนี้จะใส่รูปก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ แค่นี้ครับ ผมก็นำไปใช้ได้เลย แล้วเราไปดูที่หน้าเว็บกัน F5 ดูซิว่า
ป๊าป๊า
เดี๋ยวลูก
ป๊าป๊า
นะครับ มันก็จะมี
ป๊าป๊า
ข่าวขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ
ป๊าแอบป๊าแอบ
เป็น MEN 002 นะครับ
เอียบ เอียบ
แค่นี้ครับ ข่าวกิจกรรม
เอียบ เอียบ